สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Eren By Family VV วันนี้เราจะมาสร้างสวนสนุกอาจารย์ body กันต่อครับ อันนี้เราได้เป็น ซะแล้ว ถ้าพูดถึงโจรสลัดตรงนี้ต้องเป็นทะเลสาบอะดิ งั้นเรามายุบพื้นที่กันก่อนเลย เพื่อจะเอาสระน้ำเนี่ย ทะเลสาบเนี่ยลงไปข้างล่าง คือไม่ได้ยุบสวนสนุกนะ ยุบดินนี่แหละ เพิ่งเปิดมาจะให้มันเจ๊งเลยไม่ได้นะ ตอนนี้กำลังไปได้ดิบได้ดีเลย เดี๋ยวลองเทน้ำลงไป เดี๋ยวลองเทน้ำลงไปดีกว่า เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเทน้ำลงไปดีกว่า ปึ้ง โอ้ เป็นไง สวย เดี๋ยวต้องมีอะไรประดับหน่อย ต้องมีเรือ เรือโจรสลัด เห็นไหม นะครับ นี่เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ เราต้องลุ้นเอาว่าปลาหมึกมันจะหิวตอนไหน ถ้าเกิดมันหิวโหยมากๆ มันก็จะกินคนไปหมดเลย
แต่ถ้าผ่านไปคืนหนึ่งพี่ติ๊พี่นนท์และน้องโน้ตบอกว่ามันก็จะกองอยู่เต็มหาดครับ
ถ้าเกิด มัน โหยมากๆมัน จะกินข้าวหมดเลยตรงนี้จะประดับด้วยน้ำพุร้อนสวนา
น้องช่วยแบกครับ
เราก็เสริมด้วยต้นมะพร้าวไหม วางไว้ให้มีกลิ่นไอของมันเกาะหน่อย
งานวันนี้ไม่ค่อยหนักมากนะครับเพราะที่เห็นขวดเต็มกระสอบนี้น้ำหนักมันค่อนข้างจะเบาเราใช้เวลาเก็บไม่กี่ชั่วโมงแต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่าหลังจากนี้ไป ไปได้ครับ หน้าตาของสไปซี่แอนไซก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างแรกก็คือว่ามันมีความเค็มอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้นะครับ นี่นะครับ สวนสนุกของเรา
การเก็บหมูของเขาด้วยการใช้มือ สนุกมาก นี้ก็คือเรื่องการ
จะให้วัยรุ่นเดี๋ยววัย วัยรุ่นจะน้อยใจครับ มีใครคุ้นๆเครื่องเล่นนี้ไหม เครื่องเล่นนี้จะแบบ พอพาเราขึ้นไป มันแบบเวลาขึ้นไปสูงๆอ่ะ แล้วก็ปล่อยลงมาลูก มันจะแบบอ้วกอ่ะ นะ ปรับสีก่อนให้เป็นสีเดียวกันกับอาจารย์ body นะครับ อ่า แล้วก็ สีฟ้าก็ได้ที่นั่ง โอเคมีคนเข้าเครื่องเล่นของอาจารย์ body แล้ว ที่อาจารย์ body สร้าง นี่นะของเล่นสวนสนุกของอาจารย์ body นี่นะครับ ทางเข้า ทางออก ประมาณนี้นะของอาจารย์ body ต่อไป ล่องแก่ง ล่องแก่งต้องมา อ่า อันนี้ ดู มา นะครับ มา นี่ เอ็นดิว ฉันว่ามัน มันเริ่มดีมาก มันแบบ การที่เราจะเล่นชิงช้าสวรรค์นี่ต้อง เราก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร นะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้สวนสนุกอาจารย์ body โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจะเพียงเท่านี้ขอขอแค่นี้ก่อนนะ ไปดูกันเลยจ้า นี่นะ สำหรับแค่นี้ก็ขอไปเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย ไปดูกันเลย